สวัสดีค่ะทุกคนป้าเมราคะ่ะเมราชีวิตในเมริกาวันนี้ป้าเมราอยู่ที่สวนครัวหลังบ้านคะ่ะทุกคนวันนี้เราจะปลูกผักกันนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าลุงจอนปลูกอะไรแล้วก็ป้าเมราปลูกอะไรบ้างนะคะมาดูกันค่ะวันนี้เราแบ่งหน้าที่กันค่ะลุงจอนก็ปลูกในส่วนของลุงจอนไปส่วนป้าเมราก็ปลูกในส่วนของป้าเมราไปนะคะปลูกด้วยกันเดี๋ยวก็ทะเลาะกันนะคะ สไตล์ใครสไตล์มันเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าลุงจอนเขาปลูกอะไรของเขาบ้างแล้วป้าเม่่าปลูกอะไรมาดูกันนะคะ Good morning. w e r k i n the garden this morning. First, we're going to trim up this banana tree. It's too big; it's in the way of my irrigation system. You can see I've got the system in here with the tomatoes, and they're doing well. This side, we've got We've got cucumber, squash, and radishes started. And then behind you, we've got all your your Thai hot pepper. and I'm going to finish that box this morning. We're gonna plant. Okay. All right, I'm so trimming this banana tree. It's got too big. It keeps branching out each winter, it dies and then it comes back even bigger. But it's in interrupting my, Watering system, my irrigation system, so I have to cut some of it out to make uh, make it water better back here. Okay? Understand? <coughs> เราปลูกพืชผักเพื่อว่าให้พอกินบางทีก็เหลือกินด้วยซ้ำเลยค่ะพริกกับมเมื่อเขือเทศกินไม่ทันเลยถั่วเหมือนกันนะคะแต่ส่วนมากพวกพริกน,นี่นอกจากเอาไปตำส้มตำ,ตำอย่างพริกไทยของเราพริกชี้ฟ้าอะไรพวกนี้ radishes no radishes yes

มะเขือเทศนี่ลุงจรได้เพาะไว้ในาเพาะไว้ในกระถางเล็กๆนะคะประมาณเดือนหนึ่งก็เริ่มมีต้นเริ่มงอกนะคะพอโตขึ้นมาประมาณ2เซนเราก็เอามาลงดินค่ะมะนาวก็เริ่มแตกออกมาอีกแล้วนะคะโอ้โหต้นนี้ดกมากค่ะทุกคนกินกันเป็นเดือน2เดือนยังไม่หมดต้นขาก็เริ่มแตกนะคะ ต้นกล้วยนี่แตกไวมากจริงๆค่ะทุกคนแค่<ฮ>เดียวอะประมาณอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งเนี่ยใบก็เริ่มแตกแล้วก็สูงขึ้นมาเยอะเลยค่ะตะไครก็นึกว่ามันจะไม่รอดแล้วนะคะก็แตกขึ้นมาอีกมะนาวต้นนี้ก็ไม่ค่อยดกเหมือนต้นตะกี้นี้นะคะมีประมาณสี่ห้าลูกนะก็เริ่มแตกขึ้นมาอีกแล้ว ทุกคนจะเห็นนะคะเวลาที่เปิดน้ำน้ำก็จะซึมออกมาตามสายยางนะคะเพื่อที่จะรดต้นกล้าเาเวลาที่เราลดต้นกล้าเล็กๆนี่นะคะถ้าเราใช้น้ำแรงมันจะล้มนะคะมันจะบอบช้ำเราก็เลยซื้อสายยางแบบน้ำซึมออกมานะคะค่อยๆน้ำจะค่อยๆอ,ออกมาจากสายยางนะคะ This garden before back to Thailand so toma go back อันนี้คือส่วนของป้าเมร่าคือ,อวันนี้จะปลูกใบโหระพานะคะคือเรามีกิ่งโหระพาที่เราเด็ดเอาใบไป,ไปใช้ mm hmm. เด็ดใบไว้ปรูงอาหารทีนี้เราก็จะเอาก้านไปเสียบที่กระถางนะคะ July, I think I can do all night. yeah The way you bite your lips, blushes all you can. You're just so stunning. I've been feeling nothing lately. When without you, I know that's what about the apples? Made me think about you. this is a weed right here